ผมยืนอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับมางานบ้านเพื่อคนไทยครับพี่น้องที่ติดตามรับชมอยู่ไม่ว่าจะอยู่เหนืออีสานกลางใต้ใจเย็นๆนะครับจริงๆแล้วไม่ได้มีแต่เฉพาะที่เชียงใหม่หรือแม้แต่เฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเท่านั้นครับยังมีแผนการไปอีกหลากหลายจังหวัดในทุกๆภาคของประเทศครับแต่ว่าเฟสแรกนี้นะครับมีทั้งหมด 30 40 50 ตารางเมตรครับแหมผมเข้าไปดูมาแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นบรรยากาศ 50 ตารางเมตรเนี่ยถ้าราคาอยู่แถวแถวเมืองแถวแถวลาดพร้าวเนี่ยผมว่ามี 3 ล้านขึ้นนะครับแล้วก็ขนาด 30 ตารางเมตรเป็นบ้านรูปแบบใหม่ก็มีการดีไซน์ที่ค่อนข้างน่ารักน่าชังเอาเรื่องเลยครับสมัยก่อนเราเปิดประตูเข้าไปเนี่ยเราก็จะเจอเตียงนอนแล้วล่ะแต่ว่าอันนี้เขามี partition กั้นนะครับก็แบ่งโซนเป็นห้องนอนเล็กๆแล้วก็มีห้องนั่งเล่นนั่งดูทีวีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ4จุดหลักๆครับที่บริเวณสถานีรถไฟที่จังหวัดเชียงใหม่และก็ที่บริเวณสถานีเชียงรากเชียงรากอยู่ตรงไหนครับอยู่แถวแถวมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตวิ่งวิภาวดีรังสิตไปเลี้ยวซ้ายไปนิดนึงนั่นเองก็จะเจอสถานีรถไฟเชียงรากครับส่วนอีกจุดหนึ่งครับก็คือที่บริเวณสถานีรถไฟกรุงธนบุรีครับอ่ะอยู่ตรงไหนอีกกรุงธนบุรีก็คือบริเวณ โรงพยาบาลศิริราชนั่นเองครับส่วนจุดใกล้ๆเนี่ยนะครับก็คือที่บริเวณตึกปตท.ถนนวิภาวดีรังสิตขาออกฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับด้านหลังนั้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับหลังตึกปตท.แหละเขาเรียกว่ากม. 11 ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่คึกคักเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมนะครับนี่คือนโยบายหนึ่งนโยบายสำคัญของรัฐบาลซึ่งก็จะทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับก็รอติดตามต่อไปครับว่าในจังหวัดอื่นๆนั้นเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ